สวัสดีครับพี่น้องโอ้ยหนาวแมนครับพี่น้อง ลบ สิบองศาพี่น้อง ลบคักลบแน่หนาว ครับเมื่อนี้เลยก็พากัน ตามเสียมาก่อยสักสวัสดีสินะ
สวัสดีจ้า
ป้าเถอะ ความผมเทใส่ของมึงก็ทำให้ เอฟ ซี บ้างนะเทใส่นี่กันเลยจ้ะ ครับใหญ่ๆของเขา ใส่พี่น้อง อืม นี่ข้าวเมา ขี่บักเลี้ยงอ่ะนกที่ฟางอยากกินข้าวเมามาหาเด้อ จานจ้อย อ่ะฝากก่อนพี่น้อง เออ ผมมารำพี่น้อง จับเจียวน้อยมึงอะให้ เอฟ ซี มึงก็ได้เว้ย ครับ อืม เจ้าหนาว หันหลับใส่มันเหนียวเด้พี่น้อง เหนียวติ่งเลย จับกล้องให้บาดนี่นะครับ ครับ ส่วนอันเนี้ยยายจะดับเราซอยไว้แล้วไปคุย
ว่าหนูซอย
ครับ ข้าวคั่วก่อนพี่น้อง ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว กินกับบ่เหรอ
กินกับเอา ยำถือกันเผ็ดดิ
เดี๋ยวจังหน่อยไป
โอ้ ตอนใส่เป็นมาแล้ว
กินบ่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำแหน่ โอ้ยหอมพี่น้องเอ้ย นี่เหนียวเด้ พอ แซ่บบ่มีแนวคือ ก้อยไส้อ่อน ใส่เนื้อพี่น้อง เห็นบ่ มาพี่น้องมาซิมให้พี่น้อง ผมยังใส่อยู่เดียวจิ้มก๋วยเตี๋ยว
อืม
ฮะ
กินเลย
ไม่มียังใส่แล้ว ไอ้หุ่นๆเลยพี่น้อง
ได้ถึงเขา
ใส่ ดีครับจะเป็นน้ำแข็งครับอากาศมันหนาว ใส่ อันนั้นด้วย ผักก็มีผักหลายอย่างได้พี่น้องแล้วเมื่อขออนุญาตเมื่อนี้ขออนุญาตจับ
หนาว
ครับ บักทั่วบักแตงผักกาดหินครับ ครับควายจะใส่ไหม หนาววะครับ
หนาวจ้า
เป็นไง
ปากแหลกบนหลับคนขาวๆ
โอ้
อันนี้ก็เย็นเหนียวดิ
กูมันเงินเทนเอาบัดเนี่ย ผมมีจานเนาะโอ้ยเบิ่งเขาครับพี่น้องเขาฮอดจังชนะเท่าวันไทยแล้วพระเดชอรรถรส
จังอุ่นนะปาก
มาพี่น้องมา ขออย่าจับจังสิเลยพี่น้อง อืม สบาย
ผักกันหน่อย
เฮ้ยพี่มึงเลยครับ
อืม
เดี๋ยว
เออให้มึงก่อน
เป็นไง
ครบ แม่คนมาถึงผม
ใช่ปะ
ใช่รู้จ้า
มาพี่น้องมา <laughs> หนาว ผมใส่ใส่ยังไงบ้าง ใส่อ่อน ครับ เราใส่นี่ไปจำดียังไงครับพี่น้อง
แดดกำลังออก
ลูกพี่บัดนี้พี่น้อง มาเด้อ เขามีไงรถ
อืมตอนไง
เอาเปลี่ยนนะ
ไปแล้วเด้อ
เขา
หลับเนอะ
ผมว่าพักกันกำละสิบบาทพี่น้อง
เนาะ
สามกำสิบนะ
มันลงมาจากสวนเพิ่นเลย
แต่สวนมันไม่โอ้หินมันเนี่ยเนาะ
ของแท้เด้อ
อืม หิน
เราไปตัดกรอบดีเนี่ย
โอ้อยากจับกินตั้งแต่ละพี่น้องพี่น้องจะเห็นน้ำต่างตัวมันบอกใครเห็นมันบอกได้บอกใครเห็นทุกคำ
จริงเนี่ย หนาวไม่อาบประจำ หนาวอาบไม่ได้ดอก
ปากจนว่าเลยอันซ้อนเมียผม
คนขาวๆอะ
อันนั้นนะ
กินข้าวเหนียวว่าสิจี้จี้กินซอย
ดีเขาขี้
ส่วนไปตลาดซ้ำ มันเหนียว
ที่ไปอะไรครับ
มันก็แซ่บตัวเนาะจริงๆ
อะไรครับ ประกาศหินไหม
จะมาเป็น มันออกดังเหอะ อันก็ปวดหน้ามาเจอ
อืมนี่ไหม มันเป็นหรอกไหม จำดีครับมันครับ โอ้โหเฮียเฮีย มันก็สุก
ครับ อืมสุก ทำยังไง
ใช่ปะครับ
ครับ
สุดยอด มาเลย นกวีฟางหางนกเฟียเฟย นกวีฟางมันนกวีฟาง
เขาเบื่อแซ่บอยู่บ่
อืมอาจจะกินแล้วว่า เสียซื้อสู้กินอ่ะส่วนลูกวินมันซื้อส่วนลูกวินมา เอาไอ้วีมาแล้ว
ผักขาดข้อน้ำข้อกรอบ ขาดหน่อย อืม
ใช่ปะ
กินไปชั่วโมงย่อยไป
อยากทายพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง กินหอดพี่น้อง เอฟ ซี จำใส่ครับนี่ จำดี บ่ขมกินบ่ขมมันบ่แม่นสร้างอุดตัวครับ ใจอยากสวดเอาพุ่นละแต่ว่าบ่ถนัดกับมือหนึ่ง อืม ทำยังไงรสผักนะ อืม เฮ้ยครับ
อืม มันตกแล้ว มันเผ็ด ตับอะไร
แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บบ่คุณหมอ
ไอ้ว่าหมอจะอายเพิ่น แต่เนื้อเดียว
อืม ข้าวไหม้ขาวคักพี่น้องครับ
มาข้าวเดียว
มาหาที่
แต่ยังแล้วปานนั้น
จำ จำดี สืบสูตรมันน่ะเพียพี่น้อง ตุ้ยตับตุ้ยใส่ใส่ ก้อยใส่ใส่เหนียวจุ้ง เหนียวดีพ่อปานยัง
ทำจานเปิด อืม
ผัวเหียนบักแตงมันคือว่าซั่นเพิ่นว่า
ไม่อมมึงเว้ย อืม
อืมไม่ใช่จุบจุบกันจุบตรงนะ ใส่ แซ่บป่ะ เอาทุกของมาด้วยเถอะ เจ้าของมัน อ๋อจะคำใหญ่ดิ ครับ
ตาสด
สุดยอดครับพี่น้อง ทำจะดี เอาดีไม่จำครับ สายผมตรงเบิ้งเด้อครับ ผู้บ่มักผมก็เปิดผ่านซะก่อนเด้อ พี่น้องเด้อ
ตามไหนดีวะ กินหมดเลย
พี่บ่ ไปแล้ว ใช่
ไอ้ว่าประกันที่นี่ นี่พักกันที่ แต่ผู้ปลูกเป็นง่าย ผู้เฒ่านางก็ชอบ
ข้ามือง่ายๆด้วยครับ ครับ ก็คลิปนี้จะเป็นอเมริกา ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะ ฝากกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม